การไปขอพรหรือการบนบานใดๆต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปวงเทพเทวาและดวงจิตวิญญาณที่มีฤทธิ์นั้นเป็นเรื่องที่หลายคนนิยม ซึ่งวันนี้เราก็มีเคล็ดลับจากอาจารย์โอเล่เตือนคนที่ไปบนบานศาลกล่าวระวังชีวิตล่มจมดิ่งลงเหวหากคุณยังไม่รู้เคล็ดลับในการบนบานศาลกล่าวซึ่งอาจารย์โอเล่ได้ให้ความรู้และแนะวิธีปฏิบัติการขอพรการบนบานศาลกล่าวหรือแม้แต่การบนบานศาลกล่าวที่ท่านอาจจะลืมไปแก้บนควรทำอย่างไร อาจารย์โอเล่บอกไว้อย่างนี้ว่าการขอเป็นส่วนหนึ่งของการวิงวอนการวิงวอนให้ได้รับการช่วยเหลือที่มีอยู่ในทุกชาติทุกศาสนาการขอกับการอธิษฐานเคียงคู่กันมาเสมอแต่เฉพาะสไตล์การขอพูดง่ายๆว่าสังคมในปัจจุบันแล้วกันการขอการบนบานขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โดนใจขอให้มีโชคลาภขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะขอต้องบอกไว้เลยว่ามีด้วยกันสามระดับ ข้อที่หนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง สอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับล่างมีทั้งหมดด้วยกันสามอย่าง สำหรับเงื่อนไขข้อที่หนึ่งเงื่อนไขข้อที่สองคุณเคยมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไหมอดีตเคยทำบุญทำกุศลร่วมกันมาไหมคุณเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาร่วมกันมาไหมเคยผูกพันมีเวรมีกรรมต่อกันมาคุณมีดีอะไรคุณมีเครดิตอะไรคุณมีดีอะไรที่เขาจะต้องให้คุณที่เขาจะต้องช่วยเหลือคุณ ตัวอย่างเช่นบนหลวงพ่อองค์ใหญ่ไว้พระองค์หนึ่งเนี่ยท่านไม่ได้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่แล้วนะแต่ท่านมีคุณงามความดีท่านมีหลักธรรมคำสอนที่ฝากไว้ในแผ่นดินท่านมีเทวดาที่รักษาสถานที่อยู่เราขอกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือเทพเทวดาที่ปกปักอารักษ์อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องการให้มนุษย์มาฟังธรรมปฏิบัติธรรมให้มนุษย์ถือในศีลให้มนุษย์ตั้งมั่นในความดีนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับกลางก็คือวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งที่กำลังปฏิบัติบำเพ็ญที่กำลังศึกษาหลักธรรมยกระดับตนเองขึ้นไปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงตรงนี้ก็จะปนเปกันไปในเรื่องของอามิสสินบนนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับล่างเทพเทวาระดับล่างวิญญาณระดับล่างเขาชอบตรงนี้ และหากเราไปบนผิดที่ผิดทางมันก็ไม่ได้เข้าวัตถุประสงค์ของเขาเพราะฉะนั้นการขอจำเป็นอย่างยิ่ง ให้เรากล่าว ข้าพเจ้า ชื่อณปัจจุบัน บอกชื่อสกุล เกิดวันที่นี้ บ้านเรือนของข้าพเจ้า เดินทางมาจากจังหวัดนี้ อยู่ณสถานที่นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย เครื่องสักการะแด่ท่าน ด้วยน้ำใสใจจริง ที่เตรียมมาจากใจ และขอหวังพึ่งพิง หวังพึ่งพา หากข้าพเจ้าจะทำการนี้ได้สำเร็จแล้ว ข้าพเจ้าจะตั้งจิตถวาย ย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับไหน หนึ่ง สอง สาม บนบานศาลกล่าว ลืมแก้ จะทำอย่างไรดี มีคำถามมาบ่อยๆว่า หนูไปบนมามากมายเลยค่ะ แล้วหนูก็ทำสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง แล้วหนูก็ลืมตามไปแก้บนค่ะ จริงๆแล้วตัวนี้มันก็เป็นกรรมอย่างหนึ่ง ที่เราได้สร้างผิดพันธสัญญากับโลกวิญญาณไว้แล้ว ไม่เป็นไร เราเริ่มต้นใหม่ ให้เราพึงระลึกอยู่เสมอว่า เวลาที่เราสวดมนต์ไหว้พระ ให้เราระลึก หากข้าพเจ้าได้ทำผิดต่อเทพยดาฟ้าดิน และภพภูมิทั้งหลาย ในการที่เคยกระทำผิดสัจจวาจาไว้ ขอให้ครั้งหนึ่ง หรือหนทางหนึ่ง ขอให้ปาฏิหาริย์นั้นมีจริง ขอให้ดลจิตดลใจ ให้ข้าพเจ้าระลึกขึ้นได้ ข้าพเจ้าจะกลับไปกระทำในสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยรับปาก นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง วันฟ้าอภัย อันนี้เป็นเคล็ดลับของคนโบราณ ทางสายพระพุทธศาสนามหายาน วันฟ้าเปิด หนึ่งปีจะมีสองครั้ง จะต้องไปที่ศาลหลักเมืองก็ได้ หรือไปที่โต๊ะกลางแจ้งก็ดี ทำการขอขมากรรม ในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยบนเอาไว้ว่าอย่างไร ขอให้ท่านอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย และข้อที่สาม บางตนบางพวกเขาไม่อโหสิกรรมให้เรา นั่นคือการผูกกรรมผูกเวร อันนี้ต้องยอมรับว่าเราได้สร้างกรรมแล้ว คนที่เจริญไม่ได้เท่าไหร่ เจริญได้แค่ครึ่งทางก็ล้มลงแล้ว เพราะว่าเขาเสียเครดิต มีอยู่เยอะมาก เมื่อเราบนแล้ว มันสำเร็จขึ้นมา แต่ว่าเราลืม อย่าลืมนะว่าภพภูมิสองกับสาม ส่วนภพภูมิที่หนึ่งไม่ว่ากัน เพราะว่าเขาวิสุทธิไปแล้วส่วนสองกับสามเนี่ย เขายังมีความยึดติดอยู่ ยังมีอีโก้อยู่ ยังมีความทรงจำอยู่ ยังมีทิฏฐิ ยังมีอะไรหลายๆอย่าง ตรงนี้แหละอันตราย เขาจะอภัยให้เราหรือเปล่าก็อีกเรื่อง และก่อนที่คุณจะทำการบนบานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ต้องขอตัวเองก่อน สำรวจตัวเองก่อนว่าคุณเป็นคนดีขนาดไหน เรารู้จักท่านมากน้อยเพียงใด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะไปขอนั้นเป็นอย่างไร ถ้าสามข้อนี้มีการศึกษา มีการดูแล้วว่าเป็นอย่างไร คุณก็สามารถที่จะทำการขอได้สำเร็จ แต่ที่สำคัญก็คือสัจจะวาจา เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เครดิตของมนุษย์นั้นสำคัญที่สุดในสามภพ มนุษย์เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูตผีวิญญาณให้ความเชื่อถือมากที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าทำลายเครดิตตัวเอง โดยการขออย่างมักง่าย ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส และต่อไปนี้เราจะขอแนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยที่แนะนำให้ไปสักการะสักครั้งในชีวิต ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะแนะนำนี้เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในเมืองไทยที่นำมาเพื่อให้ทราบถึงเรื่องของการขอพร การบนบาน ต้องควรเป็นเรื่องอะไรบ้าง เริ่มจาก หนึ่ง หลวงพ่อโสธร การบนหลวงพ่อนั้นส่วนใหญ่จะบนด้วยละครรำ ซึ่งก็มีการรับจ้างอยู่ที่ในโบสถ์ หลายคนที่เคยนมัสการองค์หลวงพ่อก็จะทราบกันดี นอกจากนี้บางครั้งเวลาที่มาไหว้ขอหลวงพ่อ ก็จะนำไข่ต้มจำนวนมากมาไหว้ สิ่งเดียวที่หลวงพ่อไม่เคยให้เลยก็คือ การขอให้ถูกเกณฑ์ทหาร บางคนกลัวจะไปเป็นทหาร ก็พยายามที่จะหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ ขอให้จับได้ใบดำ แต่ถ้ามาบนกับหลวงพ่อแล้วก็เป็นอันว่าเป็นทหารทุกคน เพราะท่านไม่ชอบให้คนหนีทหาร สอง หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา ที่จังหวัดอุทัยธานี ทำบุญด้วยจีวรที่ทางวัดจัดให้มาห่มองค์หลวงพ่อจำลองที่อยู่ในวิหาร อธิษฐานขอโชคลาภ โดยให้ตั้งใจอธิษฐานขอเพียงข้อเดียวอย่างจริงจัง อย่าขอหลายเรื่อง และคาถาที่ควรบูชาหลวงพ่อ นอกจากจะสวดคาถาในที่นั้น ก็ควรนำกลับมาท่องสวดทุกคืน ซึ่งคือพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สาม หลวงพ่อปากแดง หลวงพ่อปากแดงสิ่งที่เด่นสะดุดก็คือที่ปากของหลวงพ่อมีสีแดง เหมือนมีผู้นำลิปสติกไปทาไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่ย่านนั้นยืนยันว่าเป็นปากท่านแดงแบบนี้มาตั้งแต่เกิด แม้แต่ปู่ย่าตายายของผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านั้น ก็บอกว่าเห็นมาตั้งแต่เกิดเหมือนกัน ของที่นำมาบูชาท่าน ธูปเทียนดอกไม้ กล้วยและหมากพลู สี่ หลวงปู่หลิวปันนโก ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม คนที่ไปกราบไหว้มักขอโชค เพราะท่านเด่นในเรื่องของการทำมาค้าขาย เมตตามหานิยม และปลดหนี้สินแบบฉับพลัน และเชื่อกันว่าใครได้สักการะลอดหลวงปู่หลิวนั่งประทับพญาเต่าเรือน จะทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ และจะอายุยืนเหมือนเต่า ของที่นำไปไหว้ท่าน นอกจากดอกไม้ธูปเทียนแล้ว ยังมีผักบุ้งด้วย ในว่ามาฝากเต่าบริวารของท่าน ห้า ท้าวเวสสุวรรณ หนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาล ปกครองอสูรและยักษ์ ตลอดจนภูตผีปีศาจทั้งหลาย ส่วนเคล็ดลับในการไหว้ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ ให้ขอพรให้ศัตรูหมู่มาร หรือผู้ที่คิดร้ายกับเรา แพ้ภัยตนเอง หรือกลับใจมาเป็นมิตร นี่ก็คือ ห้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางส่วนที่เราได้ยกตัวอย่างมาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ ท่านที่ไม่สะดวกไปไหว้ตามสถานที่ดังกล่าวที่เราได้กล่าวมา ท่านก็สามารถขอพรท่านได้จากรูปถ่าย หรือถ้าไม่มีจริงๆ แม้แต่ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านเหล่านี้ที่บ้านก็ได้ แต่ต้องมีจิตที่นิ่งพอสมควร และสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ร่วมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ